สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ เรามาดูข้อมูลล่างกันก่อนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่ผ่านมานะครับ บนนะออก สาม ห้า หก ออกตัวเดิมท่านผู้ชม งวดก่อนออก หก ห้า สิบหน่วยนะครับ งวดนี้ออก ห้า หก ก็เป็นตัวเดียวกันซ้ำๆซากๆอีกแล้วนะสำหรับข้อมูลบนนะครับ ถามว่าเข้าไหมของเราเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ก็คือ ห้า มาเต็มๆ ทีนี้ล่างนะท่านผู้ชมล่างนี่สูตร สิบ หน่วยเข้าเต็มๆ แต่ว่าดับเราเอาไม่อยู่ ผมก็เลยตัด ตัด สาม ออก ก็ตัวที่ดับเรานะมันเอาไม่อยู่นะมาท่านผู้ชมนะ แต่ว่าสูตรเด่น สิบ กับหน่วยเรานี่เข้าเต็มๆเลยนะครับสำหรับ สิบ หน่วยล่างนะก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน แล้วเราค่อยไปดูสรุปงวดที่ผ่านมาสักเล็กน้อยท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าสูตรไหนหลุดสูตรไหนเข้านะคำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเรามาดูสรุปล่างงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะ หนึ่งกันยานะ สิบล่างนี่ผมให้สามสูตรชนกันที่ สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ว่าผมตัด สอง สาม หก ออก เพราะว่ามันติดดับ สิบ แล้วก็ดับล่างด้วย จริงๆมันมาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ สาม ก็ถือว่าถูกนะครับสำหรับ สิบ ล่างชน สาม สูตรชนถึง ห้า ตัวนะ ก็ สี่ ห้า ไม่มาท่านผู้ชมนะ ตัวที่เราคิดว่ามันจะมาไม่มา แต่ว่ามาตัวดับก็คือ สามนะ ก็ถือว่าถูกหลักสิบจับคู่ไม่ถูก แต่สูตรเข้ามานะ ทีนี้หลักหน่วย หลักหน่วยก็มาที่หนึ่ง ก็ถูกนะครับ ถึงแม้ว่าหลักหน่วยเราจะดับนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็มันชนเด่น ผมก็เลยเอาเด่นหนึ่งไว้นะครับ ก็ปรากฏว่าหนึ่งมาก็จับคู่สามหนึ่งตามสูตรนั้นถูก แต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูก เพราะว่าสูตรดับเราเอาไม่อยู่ มาดูสูตรดับกันนะครับ ดับสิบนี่ถูกนะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด นะ ดับหน่วยเนี่ยท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ มันมาที่หนึ่ง แต่ผมก็ไม่ตัดนะ หนึ่งยังเอามาอยู่ตามสูตรนั้นหลุดนะครับ ก็คือหนึ่งนะ แต่ว่าจับคู่จริงๆเราเอาหนึ่งมาอยู่นะ ดับล่างเนี่ยครับ สามมาก็ถือว่าปิดเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชม ดับขาดเลยนะ สามนี่ยังมาได้อยู่นะ ก็เสียดาย เรามาดูจับคู่ จับคู่ผมให้เด่นที่ห้าแปดลองห้าหก ห้าหกเนี่ยนะ ไปสิบหน่วยบนเลยตรงๆเลยท่านผู้ชมนะ นี่ไปบน ไปสิบหน่วยบน นะห้าหกนะ เนี่ยครับอ๋อให้ล่างไปออกบนแค่อย่างนั้น ส่วนใกล้เคียงที่สุดก็คือหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวกันนะเรามาที่ตัวกันเราให้สี่หนึ่ง มันมาสามหนึ่งท่านผู้ชมนะหลุดนะแต่ว่าหลักหน่วยเรามาเต็มๆนะ ก็ หกชุดก็ไม่เข้าเลยนะใกล้เคียงสุดก็คือหนึ่งนะแต่ว่า สูตรสิบหน่วยเรายังเข้าอยู่ก็คือสามหนึ่ง ตรงๆเลยท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้น ผมจะยังยึดสูตรเดิมอยู่แต่ว่า ผมจะเพิ่มสูตรมาให้อีกเป็นสี่สูตรนะครับทั้งสองทั้งหลักสิบกับหลักหน่วยนะแต่ผมก็จะเอา สูตรเดิมนี่แหละ บวกเพิ่มสูตรใหม่เข้ามาให้เป็นสี่สูตรทั้งสิบและหน่วยนะครับ คลิปนี้เรามาดูสิบล่างเดินดีสี่สูตรท่านผู้ชมนะ เรามาดูนะครับ นี่ผมใช้ก็ว่าสี่สูตรนะครับของเดิมมันสามนะ แต่ก็จะเอาสูตรเดิมนั่นแหละนะ เรามาดูสิบล่างเดินดีสี่สูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะ ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกหนึ่งคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเดิมนี่ สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะ สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดผมใช้สถิติงวดที่ออก ห้าหนึ่งเป็นสถิติงวดแรกเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งยังไม่หลุดนะสิบเจ็ดงวดแล้ว นี่ครับงวดที่ผ่านมานะออก สามหนึ่ง ออกสามหนึ่งแล้วให้เด่นที่สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยครับมาตัวสุดท้ายนะ สามหนึ่ง ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดสิบหกกันยากันนะครับร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสามบวก ร้อยบนก็คือสาม บวกหน่วยบนคูณสามหน่วยบนก็คือหกนะ หก สาม สิบแปด บวกหนึ่งคงที่ แปด บวกหนึ่งได้เก้านี่ได้สาม สามบวกเก้าได้สองนะครับ เด่นตัวแรกนะครับเด่นสองนะ สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ เด่นสูตรที่หนึ่งนะครับเด่นล่างเด่นสิบล่างสูตรหนึ่งนะ สอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับใช้สูตรนะหมื่นบวกร้อยสองคูณสองบวกเก้าคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 บวกสองบวกหนึ่งนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกห้าหนึ่งเป็นสถิติงวดแรกเรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณสูตรนี้หลุดหนึ่งงวดท่านผู้ชมนะ แต่ว่า ยังไม่หลุดซ้ำนะครับมาดูกัน งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นงวดที่สิบเจ็ด ออกสามหนึ่ง เราให้เด่นที่สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้าหลักสิบก็คือสามตัวที่สอง ถือว่าผ่านนะครับ ที่หลุดก็คือเนี่ยท่านผู้ชมนะ ที่หลุดก็คือนี่ หลังจากหลุดแล้วก็เดินมาอีกหนึ่ง สอง สาม เก้างวดนะหลังจากหลุดแล้วเดินมาเก้างวดนะครับ ก็ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะ งวดสิบหกกันยาสูตรหมื่นบวกร้อยสองคูณสองบวกเก้า หมื่นก็คือศูนย์ บวกร้อยสองคูณสอง ร้อยสองก็คือศูนย์ ศูนย์สองได้ศูนย์ บวกเก้าคงที่ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้านะครับก็เด่นตัวแรกนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอาสามไปบวกสองนะครับ ก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกนะครับ นี่ก็เป็นสูตร ที่สองนะก็เป็นสูตรเดิมนะครับเรามาดูสูตรที่สามท่านผู้ชมนะ สูตรที่สาม ร้อยบนคูณสี่บวกหน่วยบนผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสามบวกหนึ่ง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 นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกห้าหนึ่งเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็สิบเจ็ดงวด หลุดไปหนึ่งงวดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ นี่คือที่หลุดท่านผู้ชมหลังจากหลุดเขาก็เดินต่อมาอีกหกงวดนะ <coughs> งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบเจ็ด ผลรางวัลออกสามหนึ่ง เราให้เด่นที่เจ็ดเก้าสองสามสี่ห้าหกก็มาที่สาม ถือว่าผ่านนะสำหรับ สิบล่างสามสูตรเดิมนะครับเรามาดูงวดนี้กันนะครับสูตร ร้อยบนคูณสี่บวกหน่วยบนร้อยบนก็คือสาม สาม สี่ สิบสอง บวกหน่วยบนก็คือหก หกบวกสองก็ได้แปดนะครับ เด่นตัวแรกแปด แปดบวกสองได้ศูนย์ บวกสามได้สามนะครับแล้วก็บวกทีละหนึ่งแต้มสี่ ห้า หก เจ็ด สิบล่างสูตรที่สามนะครับ แปดศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ด ก็ ขอให้มานะท่านผู้ชมนะก็ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาทั้งหมดนะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นี่เป็นสูตรที่ผม เอามาเพิ่มให้ท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมก็ กันเนื่องจากว่ามันชน ไม่กี่ตัวเองท่านผู้ชมผมก็เลยต้องมีตัวสำรองผมก็เลยเพิ่มสูตรที่สี่มาให้นะ ตัวเด่นยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวเด่นยังเหมือนเดิม เด่นมากยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือผมเพิ่มตัวสำรองเข้ามาให้กันไว้ท่านผู้ชมนะ เผื่อว่า ตัวเด่นไม่มาก็น่าจะมีตัวรองก็ เรามาดูสูตรที่สี่ก็เป็นสูตรเดิมที่ผมพักสูตรไว้นะท่านผู้ชมนะหลายงวดอยู่นะ ก็เรามาดูสูตรที่สี่นะครับ หนึ่งร้อยสามคูณสามบวกสิบสามคูณสี่บวกสองคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ ก็เจ็ดตัวนะท่านผู้ชมนะย้ำนะเจ็ดตัวนะ ก็บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามแปดเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็ประมาณสิบหกงวดนะท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมานะออกสามหนึ่ง นะ เป็นงวดที่สิบหกนะท่านผู้ชมนะ เราให้เด่นที่เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดหลักสิบก็มาที่สาม ก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตรนี้สิบหกงวดยังไม่หลุดนะสูตรนี้นะ สูตรที่สี่นี่สูตรนี้ที่เพิ่มให้ใหม่นะครับ ก็เรามาคำนวณงวดนี้กัน หนึ่งร้อยสามคูณสามบวกสิบสามคูณสี่บวกสองคงที่นะครับ หนึ่งร้อยสามก็คือศูนย์ ศูนย์ สามได้ศูนย์ บวกสิบสามคูณสี่ สิบสามก็คือสอง สอง สี่ สองเป็นแปด บวกสองคงที่นะครับ แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะ เอาศูนย์ไปบวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม ได้สี่ ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด ได้แปดได้เก้า สูตรที่สี่นะครับเด่นหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับก็ เป็นสูตรที่สี่ที่ผมเพิ่มเข้ามาให้ท่านผู้ชมนะงวดนี้ผมจะใช้สี่สูตรนะหลักสิบล่างนะ ทีนี้ผมก็จับชนให้เรามาดูชนสิบล่างงวดนี้กันนะครับ เรามาดูสูตรเดิมนะสามสูตรเดิมก่อนเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ตามสามสูตรเดิมก็คือสูตรหนึ่งนะ สูตรสองสูตรสามนะนี่เป็นสูตรเดิมของเรานะ สามสูตรเดิมงวดที่ผ่านมาผมใช้แค่สามสูตรนี้แต่ว่างวดนี้ผมใช้สี่สูตรนะ เรามาดูสามสูตรเดิมชนตัวไหนบ้างศูนย์ สาม ศูนย์ สามนะครับชนสามสูตรแค่ศูนย์กับสามเท่านั้น นี่เป็นสามสูตรเดิมนะครับชนศูนย์กับสาม สิบล่างสามสูตรเดิมชนศูนย์กับสาม ทีนี้เรามาดูสี่ สี่สูตรสิบล่างสี่สูตรที่ผมจะใช้นะก็คือ สี่สูตรนี้นะครับผมจะใช้สี่สูตรนี้นะก็ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเป็นสูตรเดิมนะครับก็คือตัวนี้ ชนศูนย์กับสาม เรามาดูสี่สูตรชนตัวไหนบ้างสูตรที่หนึ่งนะสอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งสูตรที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สูตรสาม แปด ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาดูสูตรที่สี่ที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ก็ ชน ศูนย์ชนสามสูตรนะครับก็ ศูนย์นี้ชนชนสามสูตรนะครับ หนึ่ง ศูนย์นี่สามสูตรหนึ่งก็ สามสูตร หนึ่งก็สามสูตร สอง สองนี่สองสูตรนี่ตัดเลย สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สามนี่สี่สูตรนะครับ สามนี่ชนสี่สูตรสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็สามสูตรห้า หนึ่ง สอง สาม หก หกนี่สองสูตรนะครับหกมีสองสูตรตัดเจ็ด เจ็ดก็สองสูตรตัดแปด หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ท่านผู้ชมครับ ชนสี่สูตรนี้ชนสามตัวเดียว นี่เป็นเด่นที่สุดนะ สามจะยังอยู่ไหมสามจะยังอยู่ไหมนะ ทีนี้มาตัวรองท่านผู้ชมชนศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า หกตัว นี่เป็นหกตัวนะ แต่ว่าเด่นที่สุดก็คือตัวนี้ท่านผู้ชมนะ ชนสี่สูตรนี่เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะจะมาไหมทีนี้ผมก็เลย เพิ่มสูตรที่สี่เข้ามาเนี่ย มันเหลือเด่นแค่ตัวเดียวก็คือสาม สาม เพราะฉะนั้นผมมีตัวรองก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า เอาดับมาตัดจริงๆก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะย้ำนะ เอาดับมาตัดแต่เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับสำหรับ สิบล่างงวดนี้นะ นี่เป็นตัวสำรองนะท่านผู้ชมนะ ผมย้ำว่าเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นในจำนวนหกตัวนี้หลังจากเอาดับมาตัด เพราะฉะนั้นหลักสิบงวดนี้ก็หลังจากตัดดับแล้วก็จะเหลือประมาณสองตัวเท่านั้นนะ เด่นที่สุดกับตัวรองนะท่านผู้ชมนะ ก็ ถามว่ามั่นใจไหมก็งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจนะ ถึงแม้ว่าตัวเลขนั้น ไปคนละทางนะ แล้วก็เด่นชนดับเยอะมากงวดนี้ ถือว่ายากอีกงวดหนึ่งแต่ว่า ก็ยังมั่นใจในสูตรท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นเด่นสิบล่างชนสี่สูตรนะครับท่านผู้ชม อันนี้สามสูตรเดิมก็คือชนศูนย์กับสาม ผมก็เลยเพิ่มสูตรที่สี่เข้ามาให้เป็นสี่สูตรชนสามตัวเดียว รองศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้าท่านผู้ชมนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นำไปเป็นข้อมูลพิจารณาในการตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ นี่ก็เป็นสิบล่างเดินดีชนสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมผมจะนำเด่นหน่วยบน หมายท่านผู้ชมเอ้ยเด่นหน่วยล่างนะหมายท่านผู้ชมได้ชมกัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ